เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Mage Duel นะครับผม หรือว่าเอ่อยูกิก็ได้อะเกมเล่นเป็นเกมการ์ดนะครับ เปิดโหลด Store ไทยทั้ง iOS และ Android สามารถพิมพ์ชื่อได้เลยครับใน App Store ของเพื่อนๆนะครับ เกม ที ซี จี Card Battle จัดและปรับแต่ง deck นะครับ ต่อสู้ในโหมดต่างๆ ทั้ง Scenario Mission Private Battle นะครับ แล้วก็พร้อมระบบอัปเกรดต่างๆด้วย อ่าวิธีเปลี่ยนภาษาตอนแรกมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ กดขวาบนอ่าเสร็จแล้วกดคำว่า language setting นะครับ ตรงนี้เห็นนะ มันจะเป็นภาษาก็ปรับเป็นอังกฤษยังไม่มีไทยนะครับ น่าจะมีไทยมันจะได้อ่านง่ายการ์ดบางการ์ดมันก็คนไม่เก่งอังกฤษก็จะลำบากนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นให้ดูเลยละกัน อันนี้หมีก็เล่นไปตาหนึ่งแล้ว คือเอาง่ายๆสรุปคือเกมมันให้เราเออหยิบการ์ดขึ้นมา up level พอเราเลเวลเยอะมันก็ยิ่งเรียก monster ตามระดับเลเวลเราได้ประมาณนี้ เราก็เรียก monster ลงมาลงสนามแล้วก็ไปตีอีกฝั่งหนึ่งคล้ายๆยูกิเลยอะแต่จะออกแนวแบบเออเป็นธีมฝรั่งยุโรปนะครับ ภาพค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างสวยสำหรับมือถืออะอันนี้หมีเล่นไปตาหนึ่งก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอพอจะเริ่มเข้าใจแล้ว เนี่ยมาถึงเราก็เนี่ยเรียกการอัญเชิญก่อนเลยครับ เนี่ยเราก็อ่านก่อน Duel Damage Monster ก็คือถ้าตัวนี้เรียกลงมาลงสนามสามารถตีเข้าคนได้ครับ อ่ะหมีลองเรียกก่อน เนี่ยเวลาเราเรียกการ์ดลงมาเห็นไหมเลเวลเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงซ้ายล่างนะครับไกลแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรแบบเนี้ยถ้าเจอคนเล่นเป็นๆหมีก็สู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าหมีเพิ่งมีประสบการณ์เล่นตาเดียว <laughs> แต่ว่าเล่นให้เพื่อนๆดูแหละ เอาเป็นว่าเรียกว่ารีวิวแล้วกันเนาะเฮ้ยโอ้โห คนนี้เป็นแน่นอนมาถึงโจมตีกูเลยอ่ะ โอ้โห เอาเรื่อง เอาพญานกนี่เราอ่านก่อนก็ได้ครับ เอาเลยวะเนี่ย summon เออนี่ เนี่ยยัง summon ไม่ได้ต้องเลเวลให้ถึงก่อนนะครับ เราก็อ่าน เอ้ยอันนี้เรียกได้นี่หว่า summon below level เอา summon card อ่ะลองลองครับหมีก็มั่วๆอยู่ตอนนี้ เนี่ยครับ พอมันขึ้นอย่างนี้มาก็คือเราสามารถจู่โจมผู้เล่นเข้าตรงๆได้เลยครับ บางทีการ์ดตะกี้ที่หมีใช้มันเป็นเวทมนต์ แต่ถ้าเป็น monster มันจะเรียกลงสนามนะครับ ประมาณนี้ โว้ย สู้เขาได้เปล่าไม่รู้นะ ลองดู โอ้โห เขาเอาอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ทัน หมีไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่นะครับ แบบ เออหมีต้องแปลก่อนนะเออ ไม่ได้แบบมองปุ๊บแล้วอ่านออกหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่นะครับ ต้องแปลก่อนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย summon monster อ่ะ เรียกเลยครับผมว่า Small Garden โจมตีครับ เหมือนประมาณว่า เออเราต้องเลเวลตรงซ้ายล่างให้มันถึง level monster มันถึงจะเรียกได้นะ summon monster มันต้องดูห้าสิบ เจ็ดสิบเลยเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะเดียโบครับ อัญเชิญชิงโกโชกัง ขอเรียก monster เดียโบ เอาแบบยูกิเลยนะ ไม่ได้เลย แล้วเราก็สามารถกดเดียโบนะครับ เข้าตีเข้าเนื้อเนื้อเขาได้เลย ถ้าเกิดในสนามเขาไม่มี monster เห็นป่ะเราก็สามารถตีเขาได้เลยโหแต่มันยิงเบามากเลยเดียโบกุง นี่เขาไม่มีทางอ้าวเขาบอก attack monster or or attack แต่ว่าเขาไม่มี monster อยู่ในสนามนะครับพี่ เออเฮ้ออุ้ยเขาโจมตีเรา เห็นป่ะมีมีอันอันนี้คือที่มีเล่น turn นี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าสมมุติจะตีเข้า player ถ้าเกิดสมมุติเรามี monster อยู่เขาไม่สามารถตีได้นะครับ มันต้องฆ่า monster ในสนามก่อนนะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเล่น turn แรกหมีก็ไปตีเข้า player เขาแต่ว่ามี monster มันก็ไม่เข้า เหมือนตะกี้เห็นไหมหมีมี monster เขาก็ตีหมีไม่เข้า เอาละได้เวลาเราลุกแล้ว deal damage monster เดี๋ยวเรา summon ดีกว่าครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ดูนะฮะ deal damage ก็คือยิงเข้าตรงๆเลย Active damage to go monster attack อ๋อ อัญเชิญ เอ๊ะ แต่มันก็ไม่มาลงไว้งง อ๋อ หอยทากตะกี้เป็นเวทมนต์เหรอ โอเค โอเคอ๋อเราเล่นตายังไม่ยังไม่ค่อยแบบชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเล่นเป็นละ คือหลักการเกมนี้ก็คือทำยังไงก็แล้วแต่ให้เราลงสนามเห็นไหมครับ แล้วก็ตี life point อีกฝั่งหนึ่งสามร้อยเจ็ดอ่ะนั่นแหละ life point เหมือนยูกิอ่ะ เอาล่ะพวกเรา เดี๋ยวเตรียมตัวบุกครับ ไปเลย ปีศาจเดียโบรับทราบครับเจ้านาย โอ้โห เอาไปเลย นี่ตัวอะไรวะเนี่ย มังกรน้อย โอ้โห ตีทีละสิบก็เนื่องจากเป็น monster ระดับชั้นล่างอยู่นะครับ ก็เลยตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าเราเราสามารถเรียกระดับสูงได้ถ้าเรามีการ์ดนะครับ อาจจะต้องเปิดการ์ดหาระดับสูงมาอัญเชิญอะไรแบบนี้นะ เออ น่ะไอเนี่ยเห็นไหมเขาตีเราเข้า life point เราตรงๆไม่ได้เพราะว่าเรามี monster อยู่ที่หมีคิดนะเพราะเขาตีหมีอ้าวเขาอัญเชิญมาแล้วเอาแล้วไง ศึกสงครามนะครับตอนนี้ไม่ได้เลยเราต้องสู้กันแล้วอย่างนี้ อุ้ยโอ้โหเห็นไหมเนี่ย คือเขาอาจจะยังไม่เป็นด้วยแหละเขาไม่รู้ว่ามันต้องตีมอนก่อนถึงจะตีเข้าได้นะครับอย่างนี้ก็เสร็จหมีดิ เดี๋ยว อ่าตอนนี้เราเร็วห้าสิบแล้วเราสามารถเรียก monster ระดับสูงได้แล้วครับ ป้าเข้าไปอ่ะเห็นไหมอันนี้อันนี้หมีแน่นอนเลยถ้าไม่ตีมอนนะตีคนไม่เข้างั้นอันนี้จริงๆเราต้องตีมอนก่อนนะครับ เฮ้ยอะไรวะ ตีคนเอ้ยตีมอนก่อนครับเดี๋ยวไปไม่ตีคนอ้าวเฮ้ยตีไม่เข้าเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ยตีมอนก็ไม่เข้าเหมือนกันเฮ้ยแปลก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอา monster บทขยี้ นี่แน่เออ monster กับ monster ตีกันเข้าเว้ยโอเค ฆ่ามอนมันก่อนครับนี่ นี่เรียบร้อยครับต่อไปเข้าเรือหมีว่าตาหมีว่าจบตาหนึ่งนี่ยี่สิบนาที up อ่ะกว่าจะได้ตีคนกว่าจะได้อะไรโอ้เอาไปโอ้ทีละสิบ แต่เธอแรกหมีเล่นหมีเรียกมังกรดำมาได้มันตบทีห้าสิบเลยนะ อาจจะจั่วการ์ดไม่ดีด้วยนะครับ ฮิวอีกมันจะตายวันนี้ไหมเนี่ยโอ้โหฮิวทีห้าสิบกูตบทีสิบ อะไรเนี่ย deal damage สิบอันโอ้โห monster มือมาร โอ้โหแล้วเราไม่มี monster เลยเหรอวะเนี่ยเรามีแต่อะไรวะเนี่ยอ่านดิ add damage สิบ มาริกาเวทมนต์อ่ะทำไมเรามีอยู่แค่นี้เองวะ อ๋อเราสามารถกดการ์ด up level ได้เหรอ เอ่อสามสิบ ไม่มีการ์ดไอ้นี่เลยครับ ตีมือเหมือนเดิมแหละ เออเนี่ยตีตีเข้าแล้วตะกี้ตีมันไม่เข้านะเอาคนตีไม่เข้าแต่ว่า monster ตีเข้านะครับ เออนั่นแหละตีพวกเราลุมกระทืบลุมโซม ลุมโซมครับลุมโซม เอ๊ะ กดแล้วมันชอบบังมันเป็นไรวะเนี่ย เออ เพื่อนๆบอกว่ายังงงอยู่เลยใช่ไหมไม่หรอกเดี๋ยวเพื่อนๆดูมีอาจจะงงนะเข้าไปเล่นรอบนึงเดี๋ยวก็รู้เรื่องเลยครับ อ๋ออันนี้จะสร้างดาวอ้าวเราได้ monster ครับโจมตี นี่แน่โอ้ดาวเนี่ยเมื่อกี้ได้เวทพลาสมามานะครับยิงแรงเลยสี่สิบแล้ว มันจะตายวันนี้ไม่ได้กูเครียดเลย ทุกคนลุมโซมครับผมเดียโบนี่แน่ ขอตีเข้า life point โดยตรงเลยครับ ไอตัวนี้ตีสองทีนะมังกร หางหนามเนี่ย ลูกมังกร แล้วเดี๋ยวแม่งฮิวอีกห้าสิบกูจะตายวันนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหเขา summon ไอ้นี่เลยเหรอ เห็นมันเขียนเลยว่าเจ็ดสิบแต่ไม่ได้ลงมา เนี่ยอันนี้เขายังไม่เป็นครับเขาไปตีแต่คนเขาไม่ตีมอนอะ มันตีไหมเขาเขาคงงงเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะ summon monster เอาแล้วไง ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่รู้สึกเวทมนต์ของคนโจมตีไม่ได้นะครับต้องเป็น monster ตีเนี่ยตีเข้านะครับ คือเกมนี้หมีมองว่าเราพยายามเรียก summon ออกมาให้ได้เยอะเยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งโอกาสชนะสูงกว่าตีไม่เข้าเห็นไหมมันต้องเจาะมอนก่อนนะ เออ เฮ้ยทำไมการ์ดกูมันน้อยจังเลยวะ มา Hammer Active โอ้โหมีไปเลยว่าจะเจ็ดสิบแล้วเนี่ย โจมตีครับเอ้ยเฮียหมีลืมเนี่ยอันนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับอ้าวตีเข้าเว้ย แต่ตีเข้าเบามากเลยอะหมีว่าต้องตี monster ก่อน เดี๋ยวตี monster ก่อนครับลุมกระทืบ ตาที่แล้วหมีเรียก monster มาได้เยอะมากเลยนะตานี้แม่งการ์ดจับไม่ค่อยดีหรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันไม่ออกเลย เออเอานี่แล้วกันมา เออได้ไก่แล้ว ออนเซินชิงโคโซกังลูกไก่โจโกโบโอ้โหมาอย่างแบบ เออ พาร์ท อันนี้ก็งงๆอยู่เลยวะ เออโจมตีไปดิเอาทำไมมันไม่โจมตีอ่ะ เนี่ยกดไปแล้วอ่ะกดที่ตัวมันมันมันไม่ตีอ่ะ เขาบอกว่าเรา search เราจะใช้การ์ดเลเวลสามสิบนี้หรือเปล่า ใช้ครับเอาเลยครับเปี้ยงมันเข้าไปครับ อ้าวค้างอีกโอ้โห กูกำลังมึน เอา cancel ก่อนไปมันไม่ตีอ้าวเราเสีย turn ฟรีเลยนี่ว่าถ้าไม่เมื่อกี้มันไม่ตีอะงง ตายแล้วเราแย่แล้วครับตอนนี้เออโอ้โห เหมือนเขาตีเราไม่เข้าเลยอะตีคนอะ การ์ดแคนดี้ ชิบหายแล้วครับ เขาก็เรียกมาหลายตัวแล้วตอนนี้ เมื่อกี้หมีพลาดไปไปกดเปลี่ยน turn นะครับ จบ turn โอ้โห แย่แล้ว เขายิง monster เราแล้ว เขาเริ่มรู้แล้วครับ monster เราก็ตายอย่างง่ายเลยด้วยดิ เออ โอ้โห เละเละ นี่เขาต้องไปตีตีตัวซ้ายไก่กูก่อนแน่เลย โอ้โห ไก่แตกครับว่าจะเรียกมาได้แต่ละตัว แย่แล้ว เมื่อกี้ไม่น่าพลาด turn เลยครับ เนี่ยรู้ตีมันครับ เอามันให้ตายหมด เอ้ย โห ลืมไป ไอไอตัวนี้เวทมนต์ยิงไม่เข้า ไอตัวไหเนี่ย เฮ้ย ทำไม search monster ไม่ได้อ่ะ การ์ด deck หนึ่งใบ อ่ะ อัญเชิญมาอีกตัวนะครับ แล้วทำไมเราตีไม่ได้วะ เออ ตีได้แล้ว เออ ปีศาจไหทีละสามสิบนะครับ เกมมันอาจจะต้องแบบใช้เวลาเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ ประมาณ turn ยี่สิบสามสิบนาทีได้นะครับ คือเอาง่ายๆสรุปแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือพยายามเรียกมอนออกมาให้เยอะที่สุด แล้วก็เก็บ monster อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ลุมโทรมตัวละครแค่นั้นครับ โอเคครับ ลุมกระทืบครับทุกคน ลุมโจมตี ไอ้เหี้ยนี่มันยิงเวทไม่เข้านะ ต้องตีต้องเหมือนกายภาพอะไอ้ตัวไหเนี่ย Selection Operation ทำอะไรวะ Search อีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ ดูค่า status อีกฝั่งเหรอ โจมตีครับทุกคน ต้องฆ่ามันให้ได้ครับ นี่เนี่ยเราเป็น อ้าวโห อ๋อ บวก damage ห้าสิบเลยครับ บวก damage ห้าสิบเลยตะกี้ มันปกติ damage สิบใช่ป่ะ บวกห้าสิบเลย เอาละครับทุกคน ลุมโซมัน ลุมโซม ลุมโซม เออสิบอีกทีนึงครับ โอ้โห ตีกันทีละสิบ ตายวันนี้ไหมเนี่ย เออ ตัวนี้ยี่สิบหน่อยครับ ไอตัวนี้น่าจะแรงนะ ใช่หรือเปล่า สิบ <laughs> จะตายพรุ่งนี้ไม่รู้เนี่ย เออ ตีมันเข้าไปครับ แต่ว่าหมียังอัญเชิญตัวใหญ่ไม่เป็นวะ <laughs> นะอันนี้เล่นรอบสองนะ ก็จะแบบยังยังยังไม่ยังไม่เก่งนะ ยังไม่โปรนะ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันแหละ ไม่ต่างกัน แต่คือแต่ว่าเล่นรอบแรกหมีอัญเชิญ Black Dragon ได้นะเฮ้ยโอ้โหเขายิงลูกปลาเราแตกเลยเออบังอาจมากลูกปลาเราเสียชีวิตเลย อุ้ยเขาโห ทำไมเขาตีได้สองทีเลยวะโอ้โหลูกหมาลูกไก่กูแตกหมดเลยชิบหายละ อย่างนี้ยอมไม่ได้แล้วขออัญเชิญสายฟ้าฟาด ยิงได้ไหมอะ ยิงโดนดิไอ้เหี้ยโดนศูนย์อีกแล้ว ตอนนี้เวทเดล damage สามสิบแต่ยิงไม่เข้า อะไรวะ ยิงคนดีกว่าไหมเนี่ย เอาไปสายฟ้าฟาด all monster ห้าสิบโอ้ยอันนี้มันก็เหมือนแบบ Thunderbolt เลยนะถ้ายูกิอ่ะ ไม่มีตัวเดียวใช้ไปแล้ว ไปยังโอ้โหอันนี้การพลิกเกมไหมเนี่ยกูก็ไปใช้ซะแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะตีเข้า life point มาโดยตรงเลยครับ นี่โดนหูโดนผู้เล่นด้วยว่ะโอ้ยโอ้โห Lightning Bolt เกมนี้โดนเข้าผู้เล่นด้วยนะครับไม่ได้โดนแค่มอนนะ ถือว่าดีมากเลยอะ ลุมโซมอีกแล้วลุมตีมันเข้าไป มันกอดหางฟาดทีละสิบกู พรุ่งนี้ตายไหมเนี่ยไม่รู้ตีอย่างเดียวละ เออ ยอมตายเถอะ กูเกมหนึ่งสามสิบนาทีก็ไม่ไหวแล้วพี่ชาย Black Magician ไม่ใช่แล้วนะ เห็นมาเป็นความมืดเหมือนกันแต่ไม่ใช่ Black Magician นะครับ เฮ้ยโอ้โหเขาก็ยังแบบตี player เราแบบไม่หยุดเลยนะ พี่ตีมอนครับพี่ต้องตีมอนพี่โอ้ยเขา summon มาอีกแล้วไม่มีไม่มีการ summon เลยวะ ทำยังไงวะให้มันแบบ draw การ์ดอะไอ้เหี้ยมันมาตีกูอีกแล้ว พรุ่งนี้ก็ไม่ตายกันนะดูเฮ้ยโอ้โหเขาโจมตีเราหมู่แต่ว่าเรามี barrier ครับไม่รู้ว่ามีใช้การ์ดเวทมนต์อ้า เออโอ้โหยิ่งเรียกยากๆอยู่ตายก็ง่าย my turn แล้วครับอย่างนี้ การพลิกสถานการณ์โจมตีมันเข้าไป อ๋อมีรู้แล้วมันบอกเป็น hero monster ใช่ไหม อัญเชิญพี่ยักษ์ไซคอบชิงโคโชกังมาแล้วครับไซคอบหมีตีหัวมัน เออเอาแล้วตอนนี้ player เปิดว่างแล้วครับไซคอบต้องขอเสาทุบกระบาลหน่อยครับอย่างนี้ไม่ได้เลยโดนลุมโซมแน่นอนครับจังหวะนี้ เขาบอกว่าเรา search hacker เป้าหมายเลเวลสามสิบ คือปกติมันกดเลเวลได้นะเราใช้กับการซ้ายล่างแต่หมีกดไม่ได้อ้าวอ๋อโอเคครับมาลุมโซมครับไซคอบอุ้ยโจมตีห้าสิบนี่ไงน้องเจอเสาเจอทุบกระบาลเข้าไปเสาทุบกระบาลเจ็บแน่นอนนะครับ เออมังกรตัวนี้แม่งอยู่มาตั้งแต่ turn แรกยังไม่ตายเลยแต่ตีสองทีนะครับแต่ตีเบามากทีละสิบเออเอาไปว่าน้องเขาเจ็บแล้วกันมาเหลือเจ็ดสิบจะได้จบจบสักที เขาก็ยังตีคนเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่เป็นไรมือใหม่เหมือนกัน มือใหม่เหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห เรียกการ์ดไอ้นี่อีกแล้ว summon มือมารมาอีกแล้ว ไม่ต้องตบลูกมังกร ตบไซคอปไม่น่าตายมั้งทีเดียวอ่ะ โอ้ยนี่มันมือใหญ่นี่หว่า เอาแล้วไงกู เอาเหี้ยไซคอป เออแย่แล้ว ถ้าไซคอปไม่ตายตานี้เราชนะแน่ ทุบ อ้าวเขาจบ turn เสร็จแล้วดิ อัญเชิญชิโคโชกัง กูตบมือมารก่อนเลยไม่สนแล้ว น้ำแข็งเออ อีกสิบห้านะครับ อันนี้ใคร อ๋อ อันนี้ลูก อันนี้ไอ้บังกรมา เออ เรียบร้อยครับ เสร็จกูแน่ๆตาหน้านะครับ โดนแน่ๆ โดนโซมแน่ๆ อัญเชิญ พลังน้ำแข็ง recovery heal ฝั่งเราสี่สิบ การ์ดมันรอแค่ทีละการ์ดเองน้อยมากเลย น่าจะแบบจั่วเต็มมือ อ้าว เออ ไม่เป็นไรครับ ได้เลือด ไม่เป็นไรครับ เราอัญเชิญนกพิราบมาปิดฉาก ชิงโคโซกังขออัญเชิญโดโดสองหัว นี่มาแล้ว นี่ monster ที่เก่งกว่าไซคอปของเราอีกนะครับ นี่เรียกว่าห้าสิบ แล้วก็นี่เป็นเลย อะไรไม่รู้กูใช้ไปแล้ว เอ่อ อ๋อ การ์ด for หนึ่ง deck หยิบการ์ดมาใบหนึ่งเหรอ เหมือน buff อะไรสักอย่างเนี่ย อ๋อ โจมตีโดยตรงเลย โอ้โห damage ห้าสิบ รับไป Black Magician เอออย่าทำหนูอ่าเสร็จแน่ๆ โดนลุมโซมครับ เอา เอาอะไร เอา เอาไซคอปแล้วกัน เพราะว่าไซคอปมันถือดุ้น โอ้ยเหี้ยไซคอปย้ายนี่แน่ตอกเสาเข้าให้ ระเบิด ก็เอาเป็นว่าเป็นการรีวิวเกม ขอตาเดียวพอนะ เพราะว่าเกมเล่นตาหนึ่งนานมากเลยอ่ะ เออ เอาเผื่อใครแบบเป็นสาวกยูกิหรือว่าชอบแนวเล่นการ์ด ก็ลองมาโหลด Mage Duel ได้นะครับ ที่ Store iOS และ Android ลองดูนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ